เอาเลยครับกล่าวสวัสดีคุณนะครับผมกระเตี๋ยวนะครับวันนี้อยู่เกมที่ชื่อว่าscribblenaut นะครับ Unlimited นะครับผมโอเค scribblenaut Unlimited นะครับจะกล่าวถึงเรื่องของมีตระกูลหนึ่งครอบครัวหนึ่งนะครับที่มีพลังพิเศษตกทอดมานะครับแล้วก็มีตัวเอกเรานะครับเป็นเจ้าแม็กซ์เวลล์นะครับที่ไปเล่นซนกับพ่อมดทำให้ถูกสาปนะครับ <laughs> ทำให้น้องสาวถูกสาปนะครับแล้วเราก็เนี่ย ก็ต้องมาแก้ปัญหานะครับโดยการที่เราต้องช่วยผู้เหลือทุกคนไปเรื่อยๆนะครับถึงจะได้ดาวมานะครับเอาละเราลองคุยกับเอ็ดวินดูชาวนา goal ก็คือเปลี่ยนจากไอหมูแคระเนี่ยให้กลายเป็นหมูที่ใหญ่ที่สุดในงานนะเราสามารถเขียนได้นะครับคือแม็กเวลเนี่ยจะมีสมุดนี้นะครับเป็นสมุดโน้ตที่สามารถเขียนได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าเขียนอะไรเข้าไปเนี่ยสิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นมานะปรากฏขึ้นมาทันใดนะครับหมูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ หมูสกปรกนะครับภาษาอังกฤษพูดว่าdirty pig นี่ครับเพื่อที่จะลบความ dirty นั้นออกนะครับเราจะไม่ต้องมี brush อะไรครับผม brush cleaning นี่ครับนี่เป็น brush นะฮะ แล้วก็เอาใส่แม็กเวลฮะไป แล้วก็ clean เลยแม็กเวลเนี่ยมาทำสะอาดหมู เอาละต่อไปก็ คลิกที่แม็กเวลเพื่อ remove ครับโอเคไปนู่นละ <laughs> ทิ้งโอ้ยทิ้งขยะไปเลยโอเคนะครับต่อไปนะครับเหลือแค่เราต้องเพิ่มขนาดหมูนะครับadjective เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้าคำนามนะครับทำให้สิ่งนั้นอะขยายไปมากขึ้นนะครับเช่นถ้าเกิดจะทำให้หมูตัวใหญ่ขึ้นก็ไปไกลเลยครับไปไกลๆเลย gigantic ไปฮะ นี่ <laughs> ทำให้หมูเนี่ยชนะการแข่งขันโดย talent ใช้ adjective แล้วก็ noun เนี่ยในการสร้างปีกขึ้นมาใหญ่มากพอนะต้องปีกใหญ่มากพอที่จะ อะไรนะขนหมูด้วยนะฮะถ้าเกิดต้องการมันเป็น gigantic pig นะครับก็เป็น gigantic wings ไปเลย <laughs> ใหญ่มาก โคตรใหญ่ มีผู้เข้าประกวดอยู่สองท่านเนี้ยสองนายมีคุณผู้หญิงอลิซาเบธกับคุณนายจอห์นชาวไร่เนี่ยแต่ผมบอกแล้วผมชนะแน่นอนดึงออกมาฮะ ไป ใส่หมูไปเลยนี่หมูยักษ์เรามีได้ด้วย
Blah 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 blah.
บลาบลาบลาคุยภาษาบลาบลาเออเออวิ
Hmm. Aha.
อย่างนี้ที่หนึ่งฮะจะเป็นของใคร ที่สามคือเจ้าหมูน้อยที่สองคืออะไรเนี่ยมันคือหมูล่ะ แล้วที่หนึ่งเป็นของเราฮะเรียบร้อย ได้รางวัลไปแล้ว ชาวไร่โอเคเอ็ดวินชาวไร่ได้รางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราต้องเอาตัวนี้จึงมาเพื่อแก้คำสาปให้น้องสาว นี่ The Basic Complete ฮะ ดาวมีหนึ่งนะครับผมอ๋อเขาบอกว่าให้ช่วยปลูก Help the Sprout Grow ทำให้พืชผักนี้มันโตนะครับflower plot ถ้าเกิดอยากให้น้ำโตเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ต้นไม้โตต้องมีน้ำนะครับเอาเป็นwater can นะ water gun water <laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ water can เหรออ๋องั้นก็ water <laughs> เล็กๆน้อยๆ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นไม่ได้ อ่ะผู้หญิงคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ แน่นอนมันมีใจลูกแมวฉันติดอยู่บนต้นไม้ เอาลงมาทีอ่ะเอาลงมาทีเอายังไงทีแล้วแบบนี้ถ้าเกิดเราแต่ตัวเนี่ยเรา pick up ได้ฮะแต่ว่าเรานี่ครับไม่มีอันนี้ ไม่มีปีกเราไม่ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะเราสามารถนี่ไง create object กับ create adjective นะครับ เอาเป็น wings นี่เราติดปีกแล้วบินได้แล้วนี่ลูกแมวหยิบมานี่เลย <laughs> หยิบเป็นของ <laughs> หยิบเป็นของใช้เลย <laughs> เอาไปเลยนี่ ขอบคุณครับลูกแมวกลับบ้านแล้วเรียบร้อย ยินดีต้อนรับสู่ Capital City โอ้ยมีคนหน้าตาให้ช่วยเยอะเลยไหม มีคนที่ช่วยเหลือเฟือเลย บอกเลยว่าแม็กเวลคนนี้เอ้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับเอ้าต้องการความช่วยเหลือฉันอยากใครสักคนที่ช่วย entertain ฉันหน่อย entertain นะครับแปลว่าการแบบ สร้างความสนุกให้นะครับซึ่งคนที่ entertain ได้ดีมากที่สุดคือโจ๊กเกอร์นะครับตัวตลกโจ๊กเกอร์ ไปครับตัวตลก นี่ entertain โอ้โหคณะเลยมาเป็นคณะเลยเว้ย <laughs> เรียบร้อยอะ ยินดีที่ได้ช่วยนะไปเลยวิ่งไวขึ้นเลิกเลยเดี๋ยวนะมีรถต้องการความช่วยเหลือนะอัมพักคือมันจอดแบบ <laughs> มันจอดแบบอันนี้เหรอมันจอดแบบผิดกฎหมายเราจะ move ได้ไหมเจ้าแต่แมลงสาบขี้เงาถ้าเกิดว่ามันจอดผิดเราก็ใช้ rope ได้ปะ เฮ้ยเราสามารถใช้ rope ดึงได้ไหม rope นี่ ฮะเราดึงไม่ได้เหรอ อยากจะ pick up rope อะอยากดึงรถอยากเป็นมนุษย์แข็งแกร่ง นี่เลย ฮ่า ทีนี้คุณก็ไม่ต้องจอดรถแบบผิดกฎหมายแล้วสินะ ยินดีได้ช่วยเหลือฮะเอาออกไงนะเอ้ยมันออกจากมือ <laughs> มันออกจากมือยังไง นะโอเคเรียบร้อย เอาออกโอเค เอาสวัสดีคุณตำรวจว่าไงครับ อ๋อรถตัวนี้นั่นเหรอไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ทิ้งไปเลยโอเค นี่อะไรโรงพยาบาลรอเข้าไปหน่อย ST S S โอเค ลองเข้าโรงพยาบาลดูฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่เซลเซนอาร์เทริสสักอย่าง โอ้วุ่นวายน่าดูฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย คุณหมอว่าไง ให้อะไรสักอย่างฉันที่มันสามารถช่วยในการผ่าตัดได้ถ้าเกิดช่วยในการผ่าตัดได้ ไหน อะไรก็ได้ เอ้า กลับมาก่อน เอ้าเราเป็นหมอแม็กเวล เราต้องช่วยเหลือผู้ป่วยเอ้ยหมูขับรถชน อะไรหมา sick kitten เราต้อง pills ครับ กินซะนะ เอาไม่กินล่ะ use notepad ฮะ create object creative healthy ฮะ ตอนแรกคือ เจ้าแมวคนนี้ป่วยนะครับ เราจะให้เป็น healthy cat แทนนะ เรียบร้อยครับผม รักษาแล้วนะ จาก sick cat sick kitten นะครับ กลายเป็น healthy นะครับ จะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ปวดฟัน ต้องเอา toothbrush toothbrush แปรงฟันฮะ เอาแปรงฟันไม่ได้ล่ะ เอาแปรงฟันไม่ได้ล่ะแล้วก็แปรง นี่ไง เรียบร้อย ขอบคุณมากครับคุณพยาบาล เฮ้ย ไปไป เฮ้ย อะไร หุ่นยนต์ Rusty Robot Clean Robot เป็น Mighty ดีกว่าป่ะ Mighty Robot เฮ้ย มันเสีย มันเสีย เดี๋ยว โอเค โอเค อันต่อไปอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เป็นหนังสือที่มันถูกพังล่ะ อ๋อ โอเค ในเมื่อมันบอกว่าหน้าหนังสือนะครับ ไม่พอนะครับ เราก็ต้องเพิ่มหน้า <laughs> เราก็ต้องเพิ่มหน้าไปนะครับ เพิ่มเพจ เพิ่มเพจ กิฟ ไม่ได้ล่ะ ไม่ได้ล่ะ steal สมุด <laughs> โทร เอ้า <laughs> มันเป็น brown crack book ฮะ งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น เฮ้ย uncrack ไงไม่มีอ่ะ uncook unlock unmaze อะไรเนี่ย อ๋อ คือมัน อ่ะ คือเขาบอกว่า book มันยังไม่จบ complete โอเค เรียบร้อยฮะ complete นะครับ ก็คือมันมี hint บอกว่าหนังสือเล่มนี้มันยังไม่จบนะครับ การเพิ่มadjective นะครับ แปลว่า
Hey, yo, what's up, bro?
อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าอะไรสักอย่างจะพังนะ ใต้เอกระโปรงหน้า งั้นเราต้องเป็น fix <laughs> fix it เฮ้ย อุ้ย ไม่ได้เหรอ clean fix it useful โอเค เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเป็นรถใหม่เลยเฮ้ย อย่าชน <laughs> ต่อไปใคร เอาหมดแล้วแหละ ครบแล้วแหละ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม ได้ดาวมาแล้ว pick up เลย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับผมไปเมืองถัดไปได้หรือยังเนี่ย เอาเป็นยังไงบ้างนะทุกคนสำหรับเกม scribblenaut นะครับ Unlimited นะครับเป็นเกมที่ เพิ่มศัพท์เพิ่ม vocabulary ของ อังกฤษเยอะมากเลยนะครับเป็นเกมที่เหมาะนะครับสำหรับการฝึกภาษาอังกฤษของใครก็ตามนะครับที่ต้องการฝึกนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดทุกคนชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าเกิดชอบกันเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
Because